ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะฮะพวกผมอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในร้านของ DZeed-Shop ของเรากันอีกแล้วนะฮะก็จะบอกว่า EP นี้เราก็มาสุ่มกันเหมือนเดิมนะครับผมก็บอกเลยว่าเครดิตของเราเนี่ยก็มีประมาณเท่าเดิมนะ200เหมือนเดิมเป๊ะๆเลยนะก็มันเหลือไงก็ใช้หน่อยแล้วกันนะครับผมก่อนจะเข้าเรื่องหลักกันเนี่ยบอกเลยว่าร้านนี้สปอนเซอร์ของเรานะก็สำหรับใครที่เป็นคนดูใหม่ก็เดี๋ยวพี่อธิบายคร่าวๆให้หน่อยแล้วกันนะครับผมสำหรับร้านนี้ก็จะมีรหัสแบบรหัสไว้สุ่มนะครับผมแล้วก็มีการซื้อรหัส และมีการรับฟาร์มต่างๆในเกม และบริการเติม Robux ด้วยนะฮะ Robux เนี่ยทำให้เป็น rate 8เนาะตอนนี้มีหรือเปล่าเดี๋ยวเข้าดูก่อน ตอนนี้ยังไม่มีนะโอเคยังไม่มี ตอนนี้ยังไม่มี Robux ก็เนี่ย Robux เป็น rate 8จริงด้วยนะครับผมก็รับฟาร์มทุกอย่างในเกมเนี่ยรู้สึกว่าจะมีนะของ Blox Fruits แล้วก็ map All Star ก็ใครอยากรู้ก็เข้ามาดูได้พี่จะเข้าหน้าของ Blox Fruits ทุกคนได้เห็นบ่อยละ All Star คือรับฟาร์มยังไงพี่ไม่รู้นะอันนี้เพิ่งเคยเห็นโอ้รับฟาร์ม AFK เพชรอ๋อ ก็บอกว่าพี่ไม่ได้เล่นแบบ All Star นะเลยไม่ค่อยรู้อะไรมากนะฮะต่อไปผมเราก็มาดูหน้าเกมบ้างรหัสเกมต่างๆนะนี่ก็จะมีไก่ตัน Blox Fruits นะครับผมแล้วไก่ตันเผาวีซีรหัสแบบ All Star เนาะแล้วก็ Toilet Tower Defense นะครับผมก็น้องๆที่เป็นผู้เล่นใหม่ก็สามารถเลือกได้เลยนะเดี๋ยวพี่เข้า Blox Fruits แล้วกันเพราะน้องๆส่วนใหญ่นะเล่น Blox Fruits กันเยอะมากก็จะมีแบบทั้งสุ่มทั้งซื้อรหัสก็มีนะก็พี่ไม่แน่ใจว่าอันไหนเป็นสุ่มเป็นซื้อบ้างแล้วกันนะแต่พี่เดาว่าน่าจะเป็นแพงๆอ่ะน่าจะซื้ออย่างเช่นไอ้พวกเนี้ย รหัสคนรวยเป็นไงถ้าใครคนรวยก็ซื้อได้ แต่ไม่แน่ใจว่าอันไหนสุ่มนะ ไอ้พวกถูกเนี่ยสุ่มแน่นอนไอ้เนี่ยสุ่มแน่นอนแต่พวกที่เหลือพี่ไม่แน่ใจนะฮะ ต่อไปก็เดี๋ยวพี่เจอรีวิวคร่าวๆแล้วกันนะอันนี้ map All Star เนาะสำหรับน้องๆที่อยากดูว่ามีรหัสอะไรบ้างก็มีเรื่องของไก่ตันเวล40เวล100ไก่7ดาวอะไรประมาณนี้มีเพียบซื้อได้เทพเงาชายเนี่ยเห็นคนอยากได้บ่นเยอะนะกับพวกเนี้ยไอ้พวกเนี้ยบ่นน่าจะอยากได้เยอะอยู่ ต่อไปก็เป็นของ Toilet Tower Defense กันบ้างนะบอกเลยว่าแล้วก็มา Toilet Tower Defense กันเหมือนเดิมกระแสตอบรับดีมาก ชอบ ก็ต่อไปก็ เอาอะไรดี200เลยนะ200มันซื้ออะไรได้บ้างวะโอ้โหถ้าซื้อพวกเนี้ยแต่เราทำหมดแล้วอะเอาเป็นไอ้พวกนี้แล้วกันถูกๆเอาถูกๆไปก่อน เอาเป็นอันนี้ หนึ่งชิ้นไป นิ่มๆจิเกลือไม่แปลกเราอย่าหวังเยอะ ต่อไปอันนี้ซื้อเล่นๆเล่นๆไป โอ้เกลือจังวะ เฮ้ยมันเกลือจังวะ เกลือมาก เอาเป็น5 บาท5 บาท 5 บาทบ้าง5 บาท
Oh, hell no!
ไม่เกลือเหมือนเดิมว่ะอันนี้ไปกี่บาท18ละ24 25มันเลขกลมๆกลมๆไอ้โห วันนี้รู้สึกจะไม่ได้นะเนี่ย อีกรอบหนึ่ง ได้ปะ โอ้โหไม่ได้เหมือนเดิมว่ะ มันมีอะไรสุ่มไหม อันนี้อยากเผาผลาญเงินเล่นๆนะเนี่ยโหพันเลยเหรอ 7,900 อะไรเนี่ย เชี่ยเฮ้ยเพิ่งเคยเห็น 7,900 เคยแต่แบบเนี้ย โห เกินอันนี้ DJ TV DJ เหรอเนี่ยมาอีกรอบหนึ่งมา โอ้โหตาย เงินมาเผาเล่นชัดๆ ตอนนี้ <laughs> เอาตัวไหนดี เอาเป็น อีกรอบหนึ่ง5 บาท5 บาทชูชิชูชินี่หิวเลยพลังของข้าจงได้แล้วแหละ ไป โอ้ ใจแตกสลายเอา99เลยแหละมาอันนี้อะไรเนี่ยอัดคลิปก่อนซื้ออัดแล้วเราอัดแล้วนะนี่อัดแล้วอัดคลิปก่อนซื้อมันเตือนนะอัดคลิปก่อนซื้อด้วยต้องมีคลิปนะฮะถึงจะรับเปลี่ยนรหัสทันทีได้เลย จัดไป เอาไม่มีกดยืนเอ้ย ได้เฉยเย็ดแค่เฮ้ย ได้ว่ะโอ้ตบมือ เฮ้ยน้องปีได้ว่ะ เฮ้ยก็ เฮ้ย บอกมาสุ่มเล่นๆเนี่ยเอามาเผาเงินเล่นๆเนี่ยได้เฉยว่ะได้คลิปคือแบบว่าไม่รู้จะทำคลิปเลยแล้วอ่ะ ได้คลิปเฉย เฮ้ยบุญวาสนามีว่ะก็ ไปดูกันว่ารหัสเราจะเป็นยังไงนะเฮ้ยของดี เฮ้ยก่อนไปแถมมันเหลือ5แบบมันเหลือไงเศษตังค์ได้คุ้มละสุ่มอะไรก็ได้ว่ะ สุ่มอะไรก็ได้ว่ะ เอาสัก7ไปไหมโอ้ไม่พอ เผื่อได้ไงเผื่อได้เดี๋ยวอีกรอบหนึ่ง เผื่อมันได้เอาอะไรดีวะแป๊บ หาก่อน อันถูกๆอันนี้คือซื้อใช่ไหม ได้ตัวละคร 100% อ๋อนี่เป็นการซื้อนะฮะ อ๋อเป็นการซื้อกรุณาทำเมลแดง โอเคอันนี้เป็นการซื้อเนาะไม่แล้วกัน พี่ขออนุญาตสุ่มเพราะใจเรามันมาการสุ่มไปแล้วก็เอาตัวอะไรดีวะ ชอบดีเจอ่ะไม่ อันนี้ก็เท่นะเอาดีเจแหละไปได้6อันอ่ะ9 6 54ใช่ไหมเหมือนคำนวณมาเป๊ะๆเลยนะเนี่ย มาดูกันว่าเราจะได้หรือเปล่าดีเจก็ขอบคุณบุญกุศลที่พี่มี จงจุติมาดีเจทีวี ขอเถอะหรือเราสุ่มไปแล้ววะจำไม่ได้ว่าเคยสุ่มตัวนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจจำไม่ได้แต่1 บาทเคยสุ่มแล้วแต่ไม่แน่ใจว่าไอเนี่ยเคยหรือเปล่าลืมไปแล้วนะพี่ลืมไปละน่าจะยังไม่เคยนะไป โอ้โห
No! God, please, no! No! No!
รับตา โอ้54 บาท ไม่เป็นไรคุ้มแล้วเราคุ้มแล้วนะ ไปดูรหัสกันว่าจะเทพแค่ไหนไปดูกันเลยนะครับผมไป ตอนนี้เราก็อยู่ในระดับที่เราสุ่มได้กันแล้วนะครับผมเหมือนว่าตอนนี้จะมีเงินอยู่300เพชร50แล้วก็อะไรไม่รู้เนี่ยศูนย์ตัวอะไรไม่รู้ตัวเนี้ยชิวกีเลเซอร์ไม่รู้จักเลย อันนี้ก็ไม่รู้จักสักตัวนะไอ้พวกเนี้ยสี่ตัวเนี้ยไม่รู้จักเลย เราก็อย่างน้อยตัวที่5ของเราเนี่ยเราได้มาแล้วแบบนี้เป็น hyper upgrade Titan Speakerman นั่นแหละ บอกเลยว่าเราสุ่มได้โหว่าคุ้มนะ แบบสุ่มเล่นๆได้เลย ถ้าใครอยากสุ่มก็พี่ทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะครับผม พี่เคยทำคลิปตัวนี้แล้วนะครับผมก็คือไปดูคลิปนี้ได้เลยนะ สามารถกดไลค์คลิปนี้หรือกดติดตามพี่ต่อได้เลยนะ ก็ไม่มีโค้ดแจกนะขออภัยด้วยนะน้องๆคือในเพจเขาไม่มีอะไรให้เนาะก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะครับผมบ๊ายบาย